สภาพจิตใจล่าสุดใบเตยอาร์สยามหลังหายเข้าเรือนจำเกือบเดือน จากกรณีใบเตยสุธีวรรณหรือใบเตยอาร์สยามและดีเจแมนถูกอัยการส่งฟ้องในคดีแชร์ลูกโซ่ฟอเร็กซ์ 3D ใน 3 ข้อหา และได้มีการนำตัวผู้ต้องหาสั่งฟ้องต่อศาลอาญานั้น และศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอปล่อยชั่วคราว ทำให้ดีเจแมนและใบเตยถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวไปยังเรือนจำพิเศษกรุงเทพและทัณฑสถานหญิงกลางล่าสุดทวีพูนได้มีการเปิดเผยว่าใบเตยมีลักษณะท่าทางที่ดีขึ้น ดูไม่เครียดและไม่กังวล ส่วนกระแสที่บอกว่าใบเตยถูกตัดผมแล้วไม่เป็นความจริง ใบเตยยังไม่ได้ถูกตัดผม และตอนนี้ใบเตยอยู่ในห้องกักขังตัวคัดกรองโควิด วันแรกใบเตยมีอาการเครียด ไม่สามารถกินข้าวได้เลย สิ่งที่กินได้คือนมจืด ทางครอบครัวจึงได้ซื้อนมจืดไปให้ใบเตย ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าใบเตยอยู่แบบสุขสบายจริงๆแล้วใบเตยถูกปฏิบัติเหมือนกับผู้ต้องหาทั่วๆไปเลย ใบเตยยังได้ฝากถึงญาติๆอีกว่าอยากกอดน้องเวทมนต์อยากออกมาหาน้องเวทมนต์มาก พูดถึงน้องเวทมนต์ทีไรก็เอาแต่ร้องไห้อยากออกมากอดลูก ซึ่งน้องเวทมนต์ตอนนี้อยู่ในความดูแลของแม่ใบเตย ซึ่งได้พาน้องไปอยู่ที่ปากพนังที่ภาคใต้แล้ว